และการเซตของค่า Oxygen Sat นะครับ หรือ เอส พี โอ ทู นะครับ เราเข้าไปที่ โหมดตรงนี้ได้เลยนะครับ เอส พี โอ ทู ตัวนี้ทำการเซตค่า เอส พี โอ ทู Alarm ได้เลยครับ ในส่วนการวัดเนี่ย เอส พี โอ ทู ก็จะ เราเอาไปแปะที่ตัวเด็กนะครับ เราก็สามารถเซต Alarm ที่ตรงฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะมี ค่า ในเพจถัดไปครับจะมีทั้งเรื่องของ sensitivity นะครับ average time นะครับในส่วนของ smart tone นะครับ การปรับเสียงนะครับ การปรับความเร็วได้นะครับหรือแม้กระทั่ง power volume นะครับ กดในเพจไปเรื่อยนะครับ ถ้าเราเซตค่าใดค่าหนึ่งนะครับ แล้วก็กดที่ enter ได้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ก็จะปรับเปลี่ยนค่าให้เรานะครับ ถ้าเราเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็กดไปที่ enter แล้วก็ออกนะครับ ค่าบันทึกต่างๆเนี่ยก็จะถูกปรากฏบนค่า alarm ตรงนี้นะครับ